โอเค สวัสดีครับอาอาโอเค นะ ก็วันนี้จะมา tutorial เออ HGC Training เนี่ย ก็คือวิธีการลง Optifine สำหรับ เซิร์ฟ เอ็ม ซี Fullbring นั่นเองนะฮะ เดี๋ยว เรื่องการ <laughs> ขอให้ลง Optifine ผมแจ้งกับทาง จี เอ็ม ให้ว่าเออลง Optifine ให้หน่อยนะฮะแต่ถ้าไม่ได้นี่ก็โอเค ก็มาผมสอนให้เองก็คือ วิธีการลง Optifine นะ Optifine คืออะไร Optifine คือ mod ที่ทำให้เครื่องเราเล่น Minecraft หรือเล่นเซิร์ฟนี้ได้ลื่นขึ้นบึ้นบึ้นหัวแตกเลยนะ ก็มาเออขอรับวันนี้ก่อน <laughs> แค่เปิดเอ่อ Google Chrome หรือเบราว์เซอร์ที่คุณใช้ในการเปิดเน็ตขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยให้เราทำการพิมพ์ว่า Minecraft แล้วก็ O P T I F I N E แล้วก็ตามด้วยเวอร์ชันนะ แน่นอนเวอร์ชันเรา หนึ่งจุดห้าจุดสอง ก็มาเลื่อนลงมาเจอคลิปสองคลิปนี้เขาสามารถเข้าไปดูของเขาได้นะ แต่ว่าเราจะสอนเอง โอเค แล้วก็เลือกอันแรกนะ Optifine เอช ดี นะ เลื่อนลงมาจะเห็นว่ามีของ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า จุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ ไปเราจะเอา หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะ แล้วก็ มันจะมีให้เลือกที่จริงมันจะมีเลือกสามลิงก์นะฮะ แต่เราเอาลิงก์นี้ฮะ ลิงก์อะไรก็ได้นะ ผมเลือกลิงก์นี้ดีกว่า ปกติใช้ลิงก์นี้นะ โอเค ก็โหลดมา เปิดมาจะเป็นไฟล์ .class ที่มีได้เฉพาะเออ Minecraft นะฮะ ก็ปิดไป โอเค เสร็จแล้ว สำหรับ Windows เอ็กซ์ พี นะฮะ ให้ <coughs> ไปที่ Run หน้าตาของ Run จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วพิมพ์ app เออเปอร์เซ็นต์ app data นะฮะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์รอบหนึ่งแล้วก็โอเค ส่วน Windows เอ่อ Windows เจ็ด ก็สามารถทำได้นะ ก็แค่กด start นะฮะ แล้วแล้วก็พิมพ์ app data ลงไปเลย แล้วกด enter เฮ้ยผิด พิมพ์ เออเปอร์เซ็นต์ app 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 data นะฮะ กด enter เราจะเห็นว่าเรามี minecraft นะฮะ เข้าไป แล้วก็เข้าไปนี่ไปดูชื่อว่า bin bin นะฮะ bin bin อ่ะพูดง่ายๆนะ เออสำหรับใครที่ใช้ตัวเกมของเออ server Fullbring นะฮะ ก็เข้าไปในนี้ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดคลิกขวาที่ minecraft dot jar open with หรือเปิดด้วย แล้วก็ WinRAR จะเห็นว่าจะมีอย่างนี้นะ ให้ไปที่นี่นะ เปิดไอ้นี่ขึ้นมาด้วย ก็คือ Optifine ไฟล์ลงมา ให้กดคลิกตรงคำว่า C T M นะฮะ เลื่อนลงมาให้สุดนะฮะ แล้วกด shift ค้างแล้วกดตรงนี้ W R update อันสุดท้ายเลย แล้วก็ลากเข้ามาใส่ yes หรือไม่ก็โอเค ลองเข้าเกมดูฮะ ถ้าเข้าเนี่ยแล้วหน้าจอนี้ขึ้นเนี่ย อย่างนี้ขึ้นนะ แสดงว่าคุณลงเสร็จคุณโอเค เกมไม่ error แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โยโยโยแล้วกูจะแล้วทำส้นตีนอะไรเนี่ย โอเคก็เสร็จแล้ว แต่ว่าเออจะมีข้อเสียดังนี้นะคือตัวอักษรภาษาไทยจะกลับมันเป็นรอย แต่ไม่มีจุดวงกลมนะฮะ เนี่ยก็สามารถเสร็จเสร็จแล้วนะฮะ สำหรับเอ่อ Optifine นะฮะ แต่ว่าห้ามใช้กับ <laughs> พวกภาษาไทยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยก็เป็นปรับปรับกันไปเลยว่านไปนะฮะ อันนี้อย่าไปกดปรับนะ เพราะว่าปรับทีเนี่ยคุณคุณเข้าเกมเนี่ยเห็นว่าแถบ interface ของคุณเนี่ยมันจะ fail ไปเลย <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่าแก้ยังไง โอเค ก็เสร็จแล้ว เออ แถมดีกว่า วิธีการเปลี่ยนภาษา enchanting ในเออ ใน Minecraft นะ ให้มันโอเคหน่อยก็คือให้ไปที่โฟลเดอร์เดิมนั่นแหละนะ แล้วก็ bin มาที่ minecraft dot jar open with แล้วก็ WinRAR เหมือนเดิม เข้าไปที่ fonts แล้วจะเห็นสองอย่างที่มันแตกไปก็คือ Enchant แล้วก็ default ให้ทำการแตกไฟล์ สองตัวนี้ไปหน้า desktop ฮะ เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันนะ Enchant นี่คือภาษา Enchant นะฮะ มันจะดูไม่รู้เรื่องครับแม่งขายหมดเลยนะ เออ ให้เราทำการก๊อปคำว่า Enchant เนี่ย อ่าถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืม มา แล้วก็ลบมันทิ้ง แค่ก๊อปชื่อมาฮะ แล้วเอา ใส่ในไฟล์ default อย่างนี้ฮะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าไฟล์ default เออ เนี่ย มาใส่ข้างในในนี้นะฮะ กดปุ๊บไปแล้วกดโอเค ก็เสร็จแล้วนะฮะ เข้าไปดูใน Minecraft เลยดีกว่าครับผม skip โอเค ก็มาเจอกันแล้ว เห็นว่าลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ แต่ว่าผมปรับแบบของฉบับของผมนะ คือน้ำมันจะไม่ค่อยไหลนะ ถ้าอยากให้น้ำไหลให้ไปที่ Option หรือตัวเลือกนะฮะ แล้วก็เอ่อตั้งค่ากราฟิกหรือไม่ก็ Video Setting Anime ฮะ ให้ปรับ on นะฮะ ก็เห็นว่ามี building เออเป็นพวก เออ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเส้นๆของพวกติดสถานะนะฮะ แล้วก็น้ำเนี่ยจะเริ่มไหลละ เย่แต่ว่ามันจะ lag นิดนึงแต่ช่างมันเถอะ อ่า มีพวกนี้มา ก็โอเคขึ้นหน่อย นะฮะ ส่วนภาษา Enchant เนี่ยเราใช้ work ไหมก็ ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟ main เนี่ยเขาเข้าไม่ได้นะฮะ ก็เลยเราไม่รู้ว่ามัน Enchant ได้หรือเปล่า แต่ว่าผมใช้ได้ work จริงๆนะ เพราะว่า ไอ้ทีนี้ผมใช้มานะตอนนั้นละ <coughs> เออ ไปตรงนี้ก็ได้ เซิร์ฟ Skyblock เฮ้ย จะแย่งเข้าทำไมวะ ทางนี้แม่งเลย มาโอเคมาถึงกับ Skyblock แล้ว โอ้ <laughs> ตกใจนึกว่า แอดมินอยู่ <laughs> ตอนจะว่าให้แอดมินอยู่เดี๋ยวต้องมานั่งแท็กชื่อเลยนะ เราไม่ให้รู้ชื่อแอดมินหรอกเราให้คุณมาตามหาเขาเอง โอเค enchant อ้าว โวโดลี กำ กำโดลีเวิล กำแล้ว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  ภาษา enchanting อ่ะที่จริงอันนี้มันใช้ได้ work จริงๆนะผมผมยอมรับจริงว่ามันใช้ได้ work จริง ไม่ได้โกหกหรอก ผมว่าเราต้อง craft ดาบไม้แล้วแหละ ผมยอมเสียสละ เออตัดต้นไม้เลยตัดต้นไม้ตัดต้นไม้โดยด่วนเลย เสียสละเลือดเนื้อ เอ้ย นี่หายไปไหนอะแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ แหลกขนาดนั้นเลยลือ ออกมาละ โอเค ต่อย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 เร็วต่อยเร็วมา โอเคเราต้อง craft ทำงาน craft ดาบไม้นะฮะ ที่จริง Skyblock ผมเล่นไม่เป็นหรอกเข้ามาเพียงแค่เออสอนพีเอ็นเปลี่ยนภาษา enchant โอเคดาบไม้เราได้มาแล้วเราไปที่ spawn spawn ไม่ใช่ spawn spawn นะแล้วก็รีบวิ่งไปที่ ห้อง enchanting นั่นเอง โอ้แผ่นซีดีใช่เลย ก็เข้ามาในนี้นะฮะ <coughs> แล้วก็ลงไปเรื่อยๆลงไปลงไปลงไป จะเห็นว่ามันเป็นฉากเขาวงกตฮะแต่ว่าง่ายๆฮะเพียงแค่คุณเดินลงมาเนี่ยแล้วก็เดินตามนี้มาฮะก็จะเจอที่ enchant นะ เอาไปใส่เนี่ยฮะภาษาจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษไปทันทีฮะมันจะใช้ภาษาไทยไม่ได้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอีกอย่างฟอนต์ภาษาไทยใน Minecraft Folder เนี่ยมันเอ้ยใน ในเออเออ WinRAR หรือตัวไฟล์ Minecraft เนี่ยมันหายากมากเลยนะฮะเพราะว่ามีหลายภาษาผมก็เลยอันนี้ไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยทำให้มันหาภาษาไทยไม่เจอนะฮะทำให้ เจ้าเอ่อ enchant เนี่ยเป็นภาษาไทยไม่ได้ถ้าทำได้เนี่ยผมจะ เอามาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเคก็เสร็จแล้วฮะวิธีการเปลี่ยนภาษาหรือแล้วก็ลง Optifine สำหรับเซิร์ฟทำให้เซิร์ฟน่าเล่นและไม่ lag นะฮะ ก็เสร็จแล้วอันนี้อะไรเอ่ย spawn ระบบ Protect Auto อ๋อเหรอ เออ เราพอละ เดี๋ยวเราเอาไว้วันหลังสำหรับเซิร์ฟ Skyblock นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการสอนวิธีเล่นเซิร์ฟ เอ่อ Zombie Survival ให้ รู้จักช่วยเหลือเออช่วยตัวเองนะโดยไม่ต้องขอของใครเลยนะฮะ ก็มีวิธีแนะนำนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ไป คลิปหน้าเจอกันนะครับ บ๊ายบาย เย่ ให้มันขลังนะถ้าจะขลังจริงๆก็ต้องไปที่เซิร์ฟ เย่ อันนี้ที่จริงเนี่ยผมทำการสอนไปแล้วรอบนึงนะ แต่ว่ามัน fail นะ ผมว่าตัวเอง fail มากเลย ก็ต้องต้องเอาใหม่นั่นเองนะฮะไม่เป็นไร ก็เริ่มกันใหม่ได้ ก็ต้องขอจบไปก่อนฮะ อันนี้เป็น spoil ไว้ก่อนเลยอันนี้บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไปจริง เอ้ย ไปเลยเดี๋ยวบ๊ายบาย